สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องยายนุ่นและหนูนีค่ะ วันนี้ยายนุ่นมีเมนูมาทำนะคะ คิดอยากยำตะไคร้ค่ะ ยำตะไคร้นะคะก็มีหมูสับยำตะไคร้ใส่หมูสับใส่กุ้งแห้งค่ะ วันนี้ไม่มีกุ้งสดนะคะ ไม่ได้ไปตลาดค่ะ ทำที่พอมีนี่แหละค่ะ ก็มีหมูสับ แล้วก็มี ตะไคร้หั่นเสร็จแล้วนะคะตะไคร้หั่นเสร็จแล้วค่ะ ก็มี พริก พริกยายนุ่นโขลกไว้แล้วนะคะใส่กระเทียมไว้แล้วค่ะแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวแล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งแช่แช่น้ำอุ่นไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีถั่วลิสงค่ะปอกเปลือกออกแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแดง กับที่ปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีผักขึ้นช่ายค่ะก็มีหอมแดงค่ะ มีหอมแดงหั่นนะคะกับพริก จินดาแดงหั่นใส่รวมกันไว้นิดเดียวค่ะพริกก็ยายนุ่นโขลกแค่สามเม็ดเองค่ะกลัวจะเผ็ดนะคะ ตอนหั่น หมูก็ยายนุ่นสับเองนะคะสับเองรวนเองค่ะไม่ได้ซื้อหมูสับมาค่ะ ตะไคร้ก็หั่นเองค่ะตอนหั่นตะไคร้สับหมูก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าหนูนี้เขาก็ต้องทำงานค่ะเขาไม่ค่อยมีเวลานะคะ เขาไม่มีเวลามาถ่ายก็มาถ่ายตอนยายนุ่นจะยำเลยนะคะตอนหั่นเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วค่ะ งานเขาเยอะค่ะ งานหนูนี้เยอะมาก ก็ทำงานที่บ้านนี่แหละค่ะไม่ได้ไปทำที่ไหนค่ะทำในบ้านเองค่ะ ทำในบ้านแต่งานเขาเยอะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เรามายำกันเลยนะคะ มะนาวสามลูก ไม่ใส่หมดแล้วเนาะหนูนี้เนาะ
อือฮึ
กลัวจะเปรี้ยว เปรี้ยวเกินแล้วมันเอาออกไม่ได้คนยังไม่ค่อยชอบเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวมะขามมันเปรี้ยวอร่อยนะมันหวานเปรี้ยวมะนาวเนี่ยเปรี้ยวไม่อร่อยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะแต่ไม่ได้ใส่หมดค่ะใส่นิดเดียวก่อนค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายกับพริกปรุงรสค่ะ ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วก็พริกค่ะพริกเยนุ่นโขลกแล้วแต่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะพริกสามเม็ดเองค่ะ เราจะเผ็ดเราทานไม่ได้นะคะ ใส่พริกสามเม็ดค่ะ ให้ละให้ให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ ตาลละลายก่อนค่ะ เดี๋ยว ยายนุ่นขอชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาหมดเลย ใส่น้ำมะนาวอีก
ใส่มาเลยก็ได้ไหม
ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้สวยมากเลยค่ะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ ใส่หอมแดงนะคะ ใส่กุ้งแห้งค่ะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ หมูสับค่ะ ใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ ไม่มีมะเขือเทศนะคะ ไม่ได้ใส่มะเขือเทศค่ะ ผักขึ้นช่ายค่ะ คิดอยากยำตะไคร้นะคะ ห่อใบชะพูค่ะ โอ้ยยังไม่ได้ไปตัดใบชะพูเลย เดี๋ยวยายนุ่นก็ชิมอีกรอบค่ะ เพราะเมื่อกี้เติมน้ำปลาเติมอันนั้นลงไปแล้วค่ะ ชิ้นใหญ่ๆที่จะรู้ค่ะ อืม อร่อยแล้ว พอดีเป๊ะเลย อร่อยอร่อย น่าทานมากเลยค่ะทุกท่าน มาทานกับยายนุ่นหนูนีนะคะ อาหารเที่ยงค่ะ ไม่ได้ทานข้าวนะคะ ทานแค่ยำตะไคร้พอ กับห่อผักใบชะพูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ยายนุ่นจะตัดใบชะพูแล้วนะคะ ใบชะพูปลูกเองค่ะ ปลูกใส่กระถางเองนะคะ ถ้าเราตัดออกมันก็จะได้ยอดขึ้นมาใหม่ค่ะ ใส่แค่ใส่ผักเลย ยอดมันจะได้ขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าไม่ตัดมันก็จะสูงโด่งขึ้นไปค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยายนุ่นปลูกไว้ในกระถางอะกระถางเดียวกินได้ทุกปีเลยค่ะ เดี๋ยวออกยอดมา เดี๋ยวออกยอดมาค่ะ พอแล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เสร็จแล้วนะคะเทลงเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะมาค่ะทุกท่านมาทานกับยายนุ่นหนูนี้นะคะยำตะไคร้ใส่หมูสับใส่กุ้งแห้งค่ะ อร่อยมากเลยค่ะห่อใบชะพู เดี๋ยวยายนุ่นจะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม คูณถ้วยเลย เดี๋ยวยายนุ่นจะชิมให้ดูนะคะ ยายนุ่นจะชิมแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ห่อใบชะพูค่ะ กุ้งแห้ง มาทานกับยายนุ่นนะคะอร่อยๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม
เคี้ยวได้ไหมคะยายนุ่น แข็งไหม
ไม่แข็ง
ไม่แข็งเนาะ
ไม่แข็งอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะคะ
กุ้งแห้งยายนุ่นก็แช่น้ำน้ำอุ่นไว้ค่ะตั้งนานค่ะมันนิ่มไปเลยค่ะมันไม่แข็งค่ะตะไคร้ก็ตะไคร้อ่อนๆค่ะ ปอกอันที่แก่ๆออกหมด
อืมค่ะ
ก็เหลือแต่อันอ่อนๆค่ะ
ใช้แต่อันอ่อนเนาะก็เลยเคี้ยวง่ายนะคะ
ใช่ มาค่ะมาค่ะทุกท่านมาทานกับยายนุ่นนะคะ อร่อยมาก
อืม นี่ค่ะ มาทานกับยายนุ่นกับหนูนี้นะคะ อาหารเที่ยงค่ะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนุ่นกับหนูนี้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ